เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โต วันนี้ก็อยู่กับเกม Lord of Nazarick นะทุกคน เออ ก็ หลังจากที่ Official ก็ได้ทำการปล่อยตัวละครตัวต่อไป มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นตัวละครอย่างน้องเมดแมลงนะทุกคน เออ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยถึงอ่า skill ของน้องกันก่อนเนาะว่าน้องสามารถทำอะไรได้บ้างนะอ่า ก็ น้องเมดแมลงเนี่ยใน ไอ ดีของผมเองก็ได้ทำการปั้นเอาไว้นะนี่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ให้ <laughs> พลังก็เลยแบบจะเล่นน้อยๆหน่อย แต่น้องเมดแมลงเนี่ยอ่าผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่า อาจจะไม่มีคลิปอ่า ทดลองเอาตัวไปเล่นนะ เพราะว่าใครที่อยากดู คลิปที่เอาน้องไปเล่นอ่ะ สามารถไปดูผ่าน คลิปวิดีโอเดมิเอิร์ธกับอ่าลูปัสเลจิน่าได้เลย เพราะว่าผมเองก็ได้ทำการสาธิตเอาทดลองเอาไว้เล่นแล้วเนาะอ่า ก็คือทีมมันจะใช้เป็น ทีมเลือดออกเหมือนกับ เดมิเอิร์ธกับไอ้นั่นเลย ลูปัสเลจิน่าเลย ก็เลยคิดว่า ไม่ขอทำเป็นอันนี้แล้วกันนะ ไอ gameplay ให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าอยากดูสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะ เออว่าน้องสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างเนาะ มี skill หน้าตาเป็นยังไงอะไรพวกเนี้ยสามารถ ไปดูได้เลย ส่วนในวันนี้เดี๋ยวผมจะมา แปล skill คร่าวๆของน้องกันก่อนเนาะ ก็ skill ของน้องเนี่ยผมอัพ skill อันนี้ไว้เวลห้าแล้วก็อันนี้เวลสี่อันนี้ก็เวลสี่แล้วก็อันนี้เวลสองเนาะ เป็น ultimate <laughs> อัพอัพอัพไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ก็แบบว่า อ่า หัวใจมันมีไม่เยอะมากก็เลยคิดว่าไม่ไม่ขอทุ่มกับตัวละครที่ไม่ได้ปั้นนานๆนะนะอ่า แล้วต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าข้อมูลที่ผมมาแปลในที่เนี้ย อาจจะยังไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเพียงแค่การแปลคร่าวๆ รวมไปถึงเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่า skill ต่างๆ เนี่ย ผมอิงมาจาก ไอ ดี ของผมนะ อ่า มันอาจจะไม่ตรงกับ ทางเซิร์ฟเวอร์หรือว่าทางที่ ตัวละครมาสตาร์ทขึ้นมานะ เออ สังเกตว่าบาง skill ผมมันเวลห้าผมเองก็เลยอิงอิงเปอร์เซ็นต์ skill จากเวลห้ามาเลย อ่า ก็เรื่องเรื่องเปอร์เซ็นต์อะไรพวกเนี้ย ก็อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่เราก็คิดว่าเป็นการฟังไว้คร่าวๆเท่านั้นเองเนาะว่าสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างเนาะ โอเค เริ่มกันเลย เริ่มจาก skill แรกนะนี่ ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพสองระดับเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของพลังโจมตี หลังจากที่ได้รับความเสียหายแต่ละครั้งเนาะเป้าหมายจะได้รับสถานะเลือดออกมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแปะสถานะนี้สองรอบอ่า ส่วน skill ต่อมาเป็น skill passive เนาะก็เพิ่มอัตราการต่อสู้ หลังจากที่ต่อสู้นะกับทีมครบ ห้า ครั้งเนาะก็จะ reload กระสุน หนึ่ง ขั้นนะ เมื่อเรามีการ reload กระสุนเนาะก็จะทำการปล่อยกระสุนเหล็กเพิ่มเติมได้หลังจากที่ใช้ skill หรือช่วยต่อสู้ กระสุนเหล็กคืออะไรกระสุนเหล็กก็คือการกระตุ้นเลือดออกของเป้าหมายเนาะโดยกระสุนเหล็กนี้จะใช้กระสุนเหล็ก หนึ่ง ขั้นนะสร้างความเสียหายกายภาพ สาม ระดับเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี หลังจากถูกโจมตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มสถานะเลือดออก สอง อัน หลังจากที่ใช้นะ โดยที่กระสุนเหล็กเนี้ยอัตรา critical ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างถาวร สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ก็คือโอกาสแรกที่จะได้รับ อ่า reload กระสุน หนึ่ง ชั้นก็คือเหมือนเริ่ม turn มาเรามีโอกาสที่จะได้การ reload กระสุนทันทีเลยนะ แต่ว่าการ reload กระสุนในที่นี้มันไม่มี เปอร์เซ็นต์บอกเอาไว้เนาะว่ามันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์อ่ามันก็แค่แบบมีโอกาสเท่านั้นเองเนาะ และแน่นอนว่าก็จะมีสถานะแปะมาให้ด้วยมีทั้งเลือดออกกับสถานะอันนี้นะสถานะอันนี้ก็คืออะไรเป็นสถานะที่สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง ห้า ครั้งเนาะโดยสถานะนี้ไม่สามารถล้างออกได้เนาะ แล้วก็สถานะนี้ก็คือสามารถปล่อยกระสุนเหล็กเพิ่มเติมได้ แล้วก็ ช่วยในการโจมตีหรือว่าช่วยในการช่วยโจมตีนั่นเอง หรือก็คือ skill กระสุนเหล็กนั่นเองนะอ่า skill ต่อมาก็เป็น skill นี้เลย สร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะของพลังโจมตี หลังจากที่ใช้ skill แล้วมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะแปะสถานะเลือดออก สอง รอบให้กับเป้าหมายเนาะแล้วก็ เมื่อเป้าหมายได้รับการช่วยเหลือหรือแบ่งปันเพิ่ม เลือดออกหนึ่งขั้นให้กับเป้าหมายที่ช่วยเหลือเป้าหมายที่ช่วยนะสองรอบ และได้รับอารับที่เรียกว่าเป็นฝูง สาม รอบ และการกระตุ้นฝูงทันทีโดยไม่กินขั้นนะ สามารถสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหาย skill เดิมนะ แก่ศัตรูเป้าหมายที่มาทำการช่วยก็แน่นอนว่าเป็น skill ที่ อ่าบางบางทีเราเจอกับศัตรูที่แบบว่ามันสามารถช่วยมามาป้องกันเราได้เนาะก็เราก็เลยแปะสถานะเลือดออกให้มันทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เข้ามาช่วยป้องกัน หรือว่าเป็นตัวที่เป็นเป้าหมายที่เราเล็งเอาไว้ตั้งแต่แรกอะเนาะอ่า ก็ประมาณนี้ก็แน่นอนว่ามีโอกาสที่จะเพิ่มกระสุนเหล็กด้วยเช่นกันเนาะนี่ สังเกตว่ามันมีตรงนี้ด้วย แล้วก็ skill ฝูงคืออะไร skill ฝูงก็คือ skill นี้นะทุกคนนี่เป็น skill ที่สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง สิบ ชั้นเนาะโดยที่ไม่สามารถล้างออกได้ เมื่อได้รับความเสียหายเนาะ จากกระสุนเหล็กอ่าหนึ่งขั้นก็จะสร้างความเสียหายจริง แล้วก็พลังโจมตีอ่าสร้างความเสียหายจากพลังโจมตีลบด้วยพลังป้องกันเนาะแล้วอ่าของความเสียหายกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายเนาะ แล้วก็ฝูงแล้วก็เลือดออกนี้จะไม่สามารถชำระออกได้อ่า ก็ต้องรอมันหมดรอบไปเองอะนะเออก็คือล้างออกไม่ได้ ส่วน ultimate ก็คือสร้าง อ่าโจมตีเป้าหมายเนาะสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี หลังจากที่ใช้ skill แล้วมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มการแบ่งปันให้กับศัตรูเนาะ เอ้ยไม่ใช่ศัตรูเด เพิ่มการแบ่งปันสี่ชั้นสามรอบนะ การแบ่งปันคืออะไรเมื่อได้รับความเสียหายนะ ส่วนหนึ่งความเสียหายจะถูกโอนไปยัง อ่าผู้แชร์โดยเอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถล้างออกได้เนาะก็เหมือนจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ช่วยการแชร์ความเสียหายนั่นเองนะทุกคน เออ ก็เรียกง่ายๆก็คือเป็นการช่วยทำให้โดน damage เบาลงนะ เพราะว่าทีมเลือดออกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบาง เรียกว่าแม่งโคตรของโคตรบางอะเออ คือมันจะยังไม่มีตัว heal ที่แบบว่า เหมาะสำหรับการเอามาเล่นในทีมเลือดออกที่แบบว่า heal แล้วก็ช่วยทำแปะสถานะเลือดออกอะไรพวกนี้อ่ะเสียดายที่มันยังไม่มีตัวละครประเภทนี้มาเนาะถ้าเกิดว่ามีมาผมคิดว่า meta เลือดออกเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง meta ที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ามันสร้างความเสียหายได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องลงมือหรือว่าอะไรเนาะเพราะว่ายิ่งอีฝ่ายลงมือมากขึ้นเท่าไหร่นะอ่ะก็จะติดสถานะเลือดออกมากขึ้นเท่านั้นนะเนาะเออ ต่อมาเรามาดูการประจำตัวกันดีกว่าเนาะการประจำตัวก็เพิ่มอ่า เมื่อมีพลังชีวิตน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อถูกโจมตีจะได้รับอ่าโล่อ่าโล่ด้วงแข็งเนาะก็มีผลทั้งหมดหนึ่งรอบเนาะได้รับความเสียหายลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่มสถานะฝูงให้กับผู้ที่โจมตีเนาะโดยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกิดขึ้นได้หนึ่งครั้งของทุกๆสองรอบนะอ่าก็คือ สามารถเกิดได้ขึ้นขึ้นได้ทั้งหมด หนึ่งครั้งอ่าต่อสองรอบนั่นเอง ส่วน skill ทั่วไปก็ไม่น่ามีอะไรเนาะก็หลังจากใช้ใช้ skill หรือการโจมตีเมื่อติด critical แล้วนะจะเพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า ของความเสียหายที่ทำได้ อ่ามันก็เหมือนจะไม่มีมันเหมือนมันจะไม่ได้เขียนวงเล็บเอาไว้ด้วยด้วยนะว่ามันสามารถ stack ได้หรือเปล่าเนาะ ก็คิดซะว่าถ้าเกิดว่าติด critical ก็คือทำ damage เพิ่มเติมได้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วนทีมที่แนะนำก็นี่เลยเป็นทีมเลือดออกล้วนๆเลยนะอ่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ รวมไปถึงนะนาทีมของน้องนะค่อนข้างที่จะกำจัดอยู่นิดนึงเพราะว่า อืมเอาไปเล่นหลายๆทีมไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่อ่ะเออ ยังไม่ใช่ตัวที่แบบว่าสามารถไปได้ทุกทีมขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าถ้าอยู่อยู่ในทีมเลือดออกนี่ต้องขอยกนิ้วให้เลยว่าสุดยอด เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยเนาะ ส่วนอ่าอุปกรณ์ที่ที่แนะนำนะอ่าจากตัวเกมเนาะก็เป็นเซตลด cooldown อ่าแล้วก็เป็นเซตอ่า Ignore Def อ่าไม่สนป้องกันแล้วก็เป็น เซตที่สร้างความเสียหายเนาะ ที่มีสถานะ debuff เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นสามเซตนี้ที่ เขาได้ทำการแนะนำมานะ แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่สามเซตนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ชอบก็เนาะอ่าเพราะว่าการใส่อาวุธนี่ไม่ได้ไม่ได้ fix ขนาดนั้น สามารถเลือกเอาตามที่สะดวกแล้วก็คิดว่าเหมาะกับตัวละครนั้นๆได้เลย ส่วนภาพภาพชัดๆนี่เดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ให้ที่เพจนะ ใครที่สนใจก็ สามารถเข้าไปที่เพจแล้วก็ไปดูได้อีกทีหนึ่งนะ เออเผื่อบางทีมันอาจจะภาพมันอาจจะดูเล็กไปหรือว่าอะไรพวกเนี้ย อ่าก็ต้องขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะว่า ข้อมูลนี้อาจจะยังไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วผมก็อาจจะตกหล่นอะไรไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เนาะก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้าเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ